มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมี
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิง
คือ TNT เรดครับ สุดยอดครับเยี่ยม TNT เรดครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
TB +8 ตัวอะไรมันแจ่มๆมาวะฮะ ตัวอะไรมันแจ่มๆมาครับ TB +8 ก็ขอสัก 10,000 M ขึ้นว่ะ TB มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วสำหรับผมนะ ผมยังไม่เห็นตัวที่ว่ามันจะ เปิดออกมาแล้วมันใช้ได้เลย TB +8 ตัวอะไรวะเอ็มบัปเป้อะไม่ไหวหรอกซอนไงซอน TB ไหวเหรอวะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ตัวอะไรขอสัก 10,000 M ไม่อยากได้เลย TB and HD เปิดกล่องมาเนี่ย ไม่เป็นไร เอาหน่อยดิวะ วันนี้กาก้าต้องมาละก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะมาหรือเปล่านะไอ้กาก้า ถ้ามันรักดีก็มา ได้สัก 10,000 M คุ้มพี่ก็เอารู้ยิ้มหน่อย อันใด เอามาดิวะสักตัวหนึ่งมา วิ่งมา โอ้โหจอร์ดี้โอบาเหรอ อ๋อเหี้ยอะไรวะเนี่ย ได้แบ็กซ้าย ปวดหัวเลยวะ ชื่ออะไรวะเนี่ยกองกลางอ่ะไหมครับกองกลางอะไรกันมา9 ใบลวด ไอคอนของเรา ตั้งไว้สัก ตกตัวละหมื่นแล้วสัก 100,000 M แล้วกันผมตั้งไว้เลย 100,000 M ไม่รู้แหละตกตัวละหมื่นไปเกือบแสนนิดๆขอหน่อย <coughs> มา ดูฮอตบวก8เนี่ยผมถามไม่มีใครบวกหรือวะ มา ใบแรกของเรา วิ โอ้โหพ่อหมอ เชี่ย โอ้โห 5,000 M กูประเดิมมาด้วยโซคาเตสเลย เชี่ยละ เปิดมาถึงกูก็ไม่ถึงครึ่งแล้วไมเคิล โอ้ หนักเลย โอ้โห แม่ง เอานี้ก่อนแล้วกัน แม่งบราซิลเหมือนกันแต่แม่งไม่เป็นกาก้าไงถ้าอยู่ลูกเสียพี่ตียูเซ่เขาใจเย็นใจเย็น ยังดีกว่าเนวิววันนั้นนะมันเป็นกองกลางไง มันไม่มีหรอกในวงเนวิวอะ <coughs> ผมนึกว่าโรนัลดินโญ่ไม่รู้แหละ10 ใบของเราสักแสน M เราได้ไปละ 5,000 เหลืออีก 95,000 ไปวัดกันว่าเนาะไป ขอบคุณมากครับพี่โต้มากครับ เดวิลโล่เท่าไหร่วะเนี่ย โอเคโอเคอยู่ 8,500 ถือว่าไม่น่าเกลียดถือว่าเป็นอะไรโดได้อยู่สวัสดีธนารักษ์ด้วยครับ โอเคอยู่เท่าไหร่ละ เนี่ยกูบวกเลขก่อนเลย ตอนแรก5นี่บวก 8.5 บวกไป คุณลุ้นใช่ไหม กาก้ามาสาธุครับพี่ มันเคี้ยวเลยว่ะ มาหน่อยดีว่ากาก้า วิถุงเท้าสั้นว่ะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ยซูเคอร์ มึงมาทำไมเนี่ยโอ้โหบวก4 บวก 4,000 จะบ้าตายกูจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย จะร้องไห้วะ กาก้ามาหน่อยกาก้า มาเปิดไป3 ใบแล้ว แพงสุดคือ 8,000 กูจะร้องไห้ อยากเห็นหลักหมื่นเออเอาหลักหมื่นมาหน่อย โอ้โหจะร้องไห้วะ เสียไหนเอ็งเสียไหน เอา โอ้ กูจะร้องไห้ โอ้ปวดหัวเลยวะ อะไรวะเนี่ย อีหยังวะ กูจะบ้าตายไปพูดถึงบ่อยทำไมวะเนี่ย โอ้โหเปิดไป5 ใบ เปิดไป4 ใบ เปิดไป4 ใบรู้ไหมว่าได้มาผมได้มาเท่าไหร่ ผมเปิดไอคอนไป4 ใบเรายังเหลืออีกประมาณ5 ใบ เปิดไป4 ใบได้มา 20,000 M ถือว่า เอาเรื่องอยู่ป่ะ เราเหลือประมาณ5 ใบมาเสียวเล่เอาหน่อย มันจะไปยากอะไรวะ ไอคอนเนี่ยมัน ที่ไอคอนรวมนี่อันตรายจัดบอกเลยว่าอันตรายสุดๆแม่งมีหมดเลยแวดวงนากาตงนากาตะเสื้อฟงเสื้อฟ้ามึงมีมาครบ ตะกี้กูยังไม่ได้ดีเลย
I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget this black old Corvette, standing in front of.
โอ้ ไม่อยากเปิดแล้วว่ะ โอ้ตายกูว่าตาย กูว่าตายตายตาย กูว่าตาย เลขหนึ่งแล้วโกจะวิ่งมาครับมันงั้นอย่ากดเลยใช่ไหมพี่ ป้ายดำหลังป้ายฟ้าสูตรนี้ใช้ได้ผลเชื่อผม มาแน่ เลขหนึ่งผมจะคอมโบสูตรพี่ต้น เอาทาบแบบทับเลขหนึ่งเลยแบบมิด ป้ายฟ้ามา ไป เรื่องแสง วิตรงดี ไม่ดีแล้ว โอ้โห
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
จะหลอก
ทำไม ยังทน เริ่มไม่อีกกี่หนนะคนใจร้ายเจ็บปวดไปทั้งหัวใจแทบ
ไม่ไหวว่ะ รับไม่ได้ว่ะ เปิดขนาดนี้กาก้าต้องมาแหละใช่ครับพี่เปิดขนาดนี้คือกาก้าต้องมาละ เดี๋ยวมันขึ้นไปสูงสุดขอด็อกบาร์วะ เอามา เอามา ไม่โทรกล้า กล้า ผมยังเชื่อป้ายดำหลังป้ายฟ้าอยู่ การเรื่องแสง เรื่องแสงสิวะ เรื่องแสงแล้วลุย
You taste like candy.
เบอร์สี่
You are the Sunday.
ฮะเป๊ปเปอร์ โอ้ กูเริ่มขาดใจก็ยังดีก็ยังดีอะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่มาดีๆหน่อยวะ โอ้ปวดหัวเลยวะ รอค่าซีดใหม่อะค่าซีดค่าซีดค่าซีดจันไวใหม่ค่าซีด ต้องให้จันไวช่วยละ ค่าซีดจันไว นอนหนูแล้วกันนอนหนู บองมา บอง อะไรก็ได้ไอคอนใหม่อ่ะขอหน่อยแคมบงแคมเบลอะไรก็ได้มั้ง แม่ง เราไป9ใบกูจะบ้า จะบ้ากันละมัง กูจะร้อง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะทำไม มันไม่แบบมันไม่เปรี้ยงมาเลยวะทุกคนมันแบบ มันขมิบออกมาเข้าใจปะคือมันไม่แบบมันไม่ปุ้งออกมามันขมิบออกมาให้ผมเรื่อยๆอ่ะ What the fuck ไม่มีนะด่านสุดท้ายนะเพื่อนนะ มึงไม่มาก็ไม่มีอะไรให้มึงมานะ ด่านสุดท้ายนะ ใบแบบขอแสนเอ็มขอใบเนี่ยขอไอเนี่ยขอเนี่ยมึงมาได้ไหมเนี่ย จริงๆใบดีมันก็มีเยอะนะเนี่ยขอได้ไหมเนี่ย เห็นปะเนี่ยกาก้าเวียล่าดูคือมึงอะไรก็ได้เนี่ยแบบตั้งแต่แบบผมขอแบบตั้งแต่แคมเบลขึ้นไปอะผมขออะไรก็ได้อะแคมเบลกาลินชาคาร์ลอสบัตโจ้อะไรคือมึงอะไรก็ได้มึงมาแบบเนี่ยวนอยู่ไหม ซาร่าติดโควิดใช่หรอก็ขอให้หายไวๆนะครับ เอาเว้ย ผมรู้สึกว่าใบนี้ด็อกบาร์มาว่ะเชื่อผมปะ ผมมีความรู้สึกว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยเสมอ เชื่อผมว่าด็อกบาร์มันจะมา เราจะ
A few moments later.
ผมยังเชื่อใน ค่าซีดของจานไว้ เวลาพี่เปิดไอคอนเหมือนพี่ปลอบใจตัวเองตลอดเลยอ๋อ ไม่พูดจาแบบนั้นล่ะน้องชาย ไม่เอาอย่าพูดอย่าเอาอะไรมาใส่หัวผม10 ใบของเรามันจะไม่สูญเปล่า เข้ามาเปิดเลยอ่ะเอางั้นเหรอ ได้ วัดใจเลยนะวัดใจเลยนะผมวัดใจเลยดอเด็กนะผมเข้าไปแล้วผมจะเอาแม่งเลย ออกก่อน อุ้ย นี่ดำด้วยดำ ใครวะเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรอยู่เนี่ย นี่กูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ตัวนี้หายากโอ้โห ถือว่าปลอบใจได้ดี ตัวนี้มันหายาก <laughs> เฮ้ย ไม่มีเลย ถามจริงว่าได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวมาคิดราคากัน เหนื่อยเลย จะร้องไห้เลยวะ อันนี้ 15,000 20,000 26,000 เอาตี 30,000แล้วกันนิดหน่อยวะ 30,000 36,000แล้วก็ 39,000 42,000 44,000 45,000วันนี้ 45,000อ๋อ เปิดไป9ใบได้มา 45,000 M กูจะร้องไห้ ทำไมวะ ผ่านไปกี่ปีดูสวัสดีครับฟุกสวัสดีครับกลับมาแล้วว่ะฟุก comeback ว่ะ เปิดไป9ใบ ได้มา 45,000 มันเฉลี่ยใบละ 5,000 เองมา ใบละ 5,000 M เองอะคือผมบอกเลยว่า พังสุดๆ <laughs> เฉลี่ยใบละ 5,000 ทู เราไม่ได้วะ
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you.